มีตำนานเรื่องเล่าของชาวเขาเรียกว่าวังเคียงคู่ ในเรื่องของความเชื่อเรื่องโชคลาภ เห็นไหมครับสังเกตตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ถ้าเราเรียงหินขึ้นเกินสิบชั้นแล้วเราจะสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ อธิษฐานเรื่องของความรักนะฮะ เรื่องของเคียงคู่ในเรื่องของความรัก
ต้องเรียงกี่ก้อนอ่ะ
สิบสองขึ้น
อ้าว
เกินสิบชั้น เกินสิบชั้น
สิบสองขึ้น เรียงเป็นชั้นนะฮะ อย่างนี้สิบสองข้อแล้วเราขอพรได้เป็นความเชื่อ
ขอพรอะไรก็ได้
ขอพรอะไรก็ได้ครับ
พี่ขอพรอะไรอ่ะ
ก็ขอให้ผมขอได้อีกสองข้อ
สองข้อ
ขอได้หนึ่งข้อครับแต่ขอเพิ่มเป็นสองข้อ เราพอได้บันเทิงชีวิตนะ
เฮ้ย พี่ไปไหนมา
หาของป่าครับ
หาของป่า
อ่ะวันนี้เราได้ระกำแล้วก็มีทุเรียนป่ามา
ในป่าเนี่ยนะ
ครับผมธรรมชาติ
ปัจจัยสำคัญของการอยู่ในป่า
อันดับแรกต้องรู้จักหาของกิน
หาของกิน หาของกิน
ก็มีดเล่มเดียวเราก็อยู่ได้
สินค้า
อันนี้ผลไม้ป่า
แต่แบบที่หามาสดๆจากต้นแล้ว
สดๆจากต้นเลยครับ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
อีกสักคำหนึ่ง
ฮะ มันจะสั่นแล้วนะ
What?